ครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีพี่ๆทุกคนครับก็เกมวันนี้ก็เป็นไปตามที่ผมวางแผนไว้ครับเพราะว่าผมตั้งใจที่จะเปิดรอยแผลให้เขาอยู่แล้วผมตั้งใจมากเพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง เป็นการ train มาจากการซ้อม อย่างเดียวครับ
เหมือนวันนี้นี่พอมาต่อยกติกา muaythai นี่เราธรรมชาติเยอะขึ้นเลย
ใช่ครับผมก็ว่าผม ชอบครับผมชอบ muaythai แล้วผมมันออกอาวุธได้หลากหลาย ขึ้นไงครับ
จริงซุปเปอร์เล็ก ที่ออกไปในยกแรกแล้วพยายามที่จะเรียกว่าไล่จามศอกนี่เป็นแผนของเราเป็นความต้องการของเราเลยป่ะฮะ
ใช่ครับมันเป็นความต้องการของผมแล้วก็จริงๆจริงๆผมรอดูจังหวะเขาประมาณ10 วิ 20 วิเนี่ยผมรอดูจังหวะว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนเงี้ยครับผมรอดูก่อนแต่ว่าผมก็ตั้งใจที่จะ มาสอกอยู่แล้วตั้งใจตั้งใจจริงๆครับ
พอหมดยกแรกแล้วประเมินเป็นไงบ้างครับ
หมดยกแรกผมคิดว่าไม่น่ารอดครับผมพูดตรงๆเลยว่าผมคิดเลยว่า ไม่น่าเกินผมว่าผมยังมีแรงอยู่ผมยังที่จะแบบ ต้องการที่จะใส่อย่างเดียวเนี่ยครับ
ชกเสร็จแล้วตัวซุปเปอร์เล็กเจ็บตรงไหนบ้างครับ
จริงๆผมก็มีรอยแผลนิดหนึ่งครับเพราะน่าจะชนหัว แต่ในรูปแบบการชกวันนี้ก็ดีใจครับแต่ เสียใจนิดหน่อยครับที่ตัวเองทำน้ำหนักไม่ได้อันนี้เสียใจจริงๆมันเป็นการที่ผมผิดพลาดในตัวผมเองแต่ว่าผมก็รู้สึก ดีใจได้ไม่เต็มร้อยเพราะว่า ถึงผมอยากชนะก็จริงครับแต่ว่าผม ทำน้ำหนักไม่ได้
เกินไปเท่าไหร่ครับ
เกินจุดสองครับ0.2
ปอนด์สอง
ครับ
0.2 ปอนด์
0.25 ปอนด์ครับ
ศูนย์
0.25
0.2 นะ
0.25 ปอนด์โอ้โหแล้วเสียหายไปเท่าไหร่กี่ล้าน
<laughs> ผมว่า ครับผม
เราเคยมีเหตุการณ์เรื่องน้ำหนักอย่างนี้เคยมีไหมครับ
เคยมีครั้งหนึ่งครับที่ฟิลิปปินส์ตอนนั้นชกพันพยัคฆ์เหตุการณ์คล้ายๆกัน <laughs> ประมาณเนี้ยครับ แต่ไฟนั้นมันเป็นการที่หนักกว่านี้เพราะว่ามันเป็นไฟที่ชิงแชมป์
อ๋อรู้สึกจะเป็นชิงทัวร์นาเมนต์นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทัวร์นาเมนต์ แล้วตัวในส่วนของคู่ต่อสู้เราคาริลอฟนี่เป็นไงครับ
อันนี้ต้องยอมรับในตัวเขาเพราะว่า
ไฟต์นี้
ทนมาก <laughs> ทนจริงๆครับทนแล้วก็อึดมากต้องยอมรับเลยครับว่าจริงๆผมสอกโดนเยอะแล้วนะ
อืม
โดนเยอะมากแล้วโดนจุดผมคิดว่าน่าจะโดน ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยืนได้อะไรได้ผมก็นับถือหัวใจของเขาด้วยเงี้ยเพราะว่าหัวใจเขาแบบยืนได้ถือว่าสุดยอดมากแล้วโดนไปหลายลูกมากแล้วก็ไม่ยอมลงเนี่ยครับ
แล้วรู้ไหมว่ากี่แผล
ก็น่าจะสามสี่ สามสี่สี่น่าจะถึงครับน่าจะถึงสี่แผล
อ่า
สี่แผลตัวไปบริเวณไหนบ้างครับพอจะ
ก็หลักๆเลยคือแผลแรกผมจำได้เลยคือ ตรงนี้ครับใต้เบ้าตาแล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็น่าจะแถวนี้อีกที่หนึ่งครับ
เขาบอก4 ถึง 5แผลนะครับที่จริง
ครับผม
พอดูแล้วก็ฟันแบบหนักๆคือกะปิดจ็อบเลย
กะเลยครับกะตั้งใจมาไม่ค่อยติครับไม่ค่อยติเพราะว่าจริงๆผมก็เตรียมมาเยอะผมบอกเลยว่าผมเตรียมมาเยอะไฟนี้ผมเตรียมมาเยอะเพราะว่าหนึ่งด้วย ข่าวก็ออกเยอะอะไรเงี้ย ผมต้องยอมรับว่าผมก็เก็บกดผมไม่ใช่เป็นคนที่พูดอะไรเงี้ยให้เขาพูดไปให้เขาพูดไปผมเห็นผมก็ดูข่าวนะครับว่า มองผมไม่ใช่แค่ทางผ่านของเขาอะไรเงี้ยคือบางข่าวมาก็แบบผมเป็นแค่ทางผ่านอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจนะแต่ว่าตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้ไปซีเรียสตรงนี้เพราะว่าแต่ตัวผมเก็บกดผมเก็บกดผมเอามาเก็บไว้ผมเอามาซ้อมผมเอามา train ผมเอามาแก้ ผมคุยกับเทรนเนอร์ของผมว่าเขามองเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทุกอย่างคือเราแก้กันไป แล้วผมว่าตามเป้าของผม
บนเวทีเราให้สัมภาษณ์ว่าอยากเจอกับ แฮกเกอร์ตี้
ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าไฟหน้าอาจจะเป็นรถถังกับไฮเกอร์ตี้แต่ว่าผมใจผมอ่ะ คู่นี้ชกกันไม่เป็นไรครับแต่ว่าอย่างน้อยผมก็ยังอยาก วัดดูเหมือนกัน ไฮเกอร์ตี้
แฮกเกอร์ตี้ในวันนั้น
ใช่ครับ
กับแฮกเกอร์ตี้ในวันนี้ต่างกันยังไงครับ
ไม่เหมือนเดิมครับแฟคเกอร์ตี้ในวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนเดิมเขาแกร่งขึ้นกว่าเดิมเขา หนักขึ้นกว่าเดิมแล้ว weight เขาเต็ม weight กว่าเดิมผมเลยอยากต้องการที่จะ รับความท้าทายอะไรใหม่ๆในการเพิ่ม weight ไปชกกับเขาคนอื่นผมไม่ชกนะ คนอื่นผมไม่ชกถ้าผมปล่อยไปคนอื่นผมไม่ชก ผมขอไฮเกอร์ตี้ขอวัดแค่นี้พอ
ขอเป็นกติกาไหนดี
muaythai ครับ muaythai เลยครับ วัดกันที่ muaythai เลย
เคยมีคนเขาบอกว่า ซุปเปอร์เล็กนี่เป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งที่ ชก muaythai ได้เก่งมากเรารู้สึกไงครับ
ก็อันนี้ต้องขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับแต่ <laughs> ในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็คือแบบคือเราเป็นแชมป์โลกก็ผมก็ซ้อมคิกบ็อกซิ่งจริงๆผมยังซ้อมอยู่ตลอดครับในกติกานี้แต่ว่าผมแค่ชก muaythai ผมแค่เสริมเพราะว่าคือเรายืนพื้น muaythai อยู่แล้วครับผมก็แค่เอามาเสริมลูกที่แบบ ลูก muaythai อะไรเงี้ยเข้าไปแต่ว่าในการซ้อมผมคือผมซ้อมคิกบ็อกซิ่งตลอดเวลา
ถ้าไม่ใช่แฮกเกอร์ตี้นี่คิดว่า คู่ต่อสู้คนต่อไปของเราเนี่ย ตัวซุปเปอร์เล็กอยากเจอใครครับ
ตัวผมเองคิดว่าน่าจะเป็นทาเครุเพราะว่าทาเครุเขาเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาใน ONE Championship
เอ๊ะรู้สึกจะมีการเหมือนในโลกโซเชียลมีการคุยกันด้วยนี่
ก็น่าจะทาเคไม่ผมก็ไม่แน่ใจครับแล้วแต่ทางบอสทาง ONE Championship จัดให้ผมก็พร้อมที่จะเจอในรุ่นของผมอะไรเงี้ย
โดยส่วนตัวเราเคยคุยกับทาเครุหรือว่ามีการ contact ติดต่ออะไรกันไหมครับ
ไม่เคยครับอันนี้โดยส่วนตัวผมไม่เคยคุยแต่ว่าผมเคยดูเขาชก
ไม่เคย อือฮึ
ครับผมแค่นี้
ประเมินเป็นไงบ้างครับทาเครุ
เก่งครับเขาเก่งแล้วตัวผมเองอยากเจอคนที่เก่งกว่า <laughs> คนที่เขาคือเบอร์หนึ่งคือตัวผมเองก็ต้องการเจอคนที่คือเบอร์หนึ่งของเขาของรุ่นเงี้ยผมก็อยากเจอเงี้ย จะได้เป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าผมก็ ทำได้นะอะไรได้พลาดมาก็ไม่มีอะไรที่จะเสียหายเพราะว่าผมทำมาเต็มที่แล้ว
แต่พอจะยืนยันอย่างหนักแน่นเลยไหมครับว่า135นี่เรายังชกได้ยังไม่มีปัญหา
ผมยืนยันครับว่าผมยังทำได้ผมต้องขอโทษจริงๆผมพลาดอันนี้ผมพลาดจริงๆเพราะว่า วันนั้น ผมพูดมันแก้ตัวไม่ได้ครับมันพลาดไปแล้ว คือผมยังยืนยันคำเดิมว่าผมทำได้ครับ
มีคำถามอะไรอีกไหม
วันนี้อยากขอบคุณอะไรบ้างเนี่ยน้อง
จริงผมก็ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณ บอสชาตรีครับที่ให้ผมชกในรายการวันนี้และนำผมได้มาชกเป็นคู่เอกในรายการ ONE Fight Night 12 ผมต้องขอบคุณจริงๆครับเพราะว่าตัวผมเองก็ดีใจที่ได้มาชก อีกครั้งหนึ่งที่เวทีลุมพินี ซึ่งเป็นเวทีที่แฟนมวยได้เข้ามาเชียร์ ทุกคนคือกำลังใจผม ตื่นเต้นมากครับและดีใจมากที่ได้มาชกที่เวทีนี้ ต่างจากที่อื่น กำลังใจเต็มเปี่ยมขอบคุณสตาฟเทรนเนอร์ทุกคนครับที่เหนื่อยที่เคี่ยวเข็นผมทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์ของผมไม่ว่าจะเป็นคนดูแลผมขอบคุณ หยกขาวที่ให้การสนับสนุนผม มิสเตอร์ฟิลิปแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้ามาเชียร์ผมขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์ผมและไม่ว่าจะเป็นหลายช่องทางครับที่เชียร์ผมต้องขอบคุณจริงๆครับผม
โอเคน้องขอบคุณครับ